ชายหนุ่มเพิ่งเรียนจบ นามว่ากอง สมัครงานมาหลายอาทิตย์ แต่ก็ไม่มีที่ไหนติดต่อมา เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำไมงานมันหายากอย่างนี้วะ เฮ้ย โควิดก็กลัว เงินติดตัวก็ไม่มี ปัจจุบันคนไทยมีการสั่งซื้อสินค้าและอาหารผ่านช่องทางออนไลน์มากขึ้น ส่งผลให้อาชีพ Delivery ไม่ว่าจะเป็นคนขับรถส่งของ ส่งอาหาร ส่งเอกสาร มอเตอร์ไซค์รับจ้าง เป็นที่ต้องการและสร้างรายได้ให้กับหลายๆคนที่อยู่ในช่วงเศรษฐกิจชะลอตัว
ก้อง ไปรับพัสดุให้แม่หน่อย
รู้แล้วแม่ กำลังไป ไงพี่สุทน เฮ้ย สุทิน เฮ้ย ถูกแล้ว เป็นไงพี่ช่วงนี้วิ่งงานเป็นไง อ่า ก็พอได้น้อง ขยันขยันหน่อยก็ได้หลักกิโล พาม หลักหมื่น แต่ก็นะ ชีวิตเป็นของเรา แต่เงินในกระเป๋าเป็นของเมียเหมือนเดิม เป็นหมื่นเลยพี่ พูดจริงปะเนี่ย ถ้าไม่เชื่อดูตัวอย่างได้จาก พี่ปอซอยสาม น้องออยสายแบ๊ว มาดามจิ๊บสุดเนียบ คุณบิ๊กสายชิล หรือพี่อีทสุดสวยนัก ซี เอฟ ในตำนานไงล่ะ ไม่ว่าใครๆ ก็ชอบสั่งของให้มาส่งที่บ้านหรือออฟฟิศกันทั้งนั้น เพราะสะดวกสบาย สั่งปุ๊บ ส่งปั๊บ ได้รับของไวไว ถูกใจทั้งร้านค้าและขาช็อป ผมพร้อมแล้วพี่ อยากรวยแล้ว เฮ้ย เอางี้เลยเหรอ ใช่สิพี่ ไม่มีอะไรหยุดผมได้ นอกจากไฟแดง แต่ช้าก่อนไอ้น้อง รู้ไหมว่ามีคนบางคนใช้จังหวะนี้ใช้ส่งยาเสพติด ฮะ จริงดิ จริงสิวะ จะรู้ได้ไงว่าถูกใช้ให้ไปส่งยาเสพติดอะ ไม่ต้องห่วง วันนี้พี่มี ห้า วิธีระวังง่ายๆมาบอก ข้อหนึ่ง รู้เขารู้เรา ต้องบันทึกรายละเอียดสิ่งของผู้รับผู้ส่งก่อนจะส่งทุกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นจำนวน ขนาด น้ำหนัก รายละเอียดของผู้ส่ง ผู้รับ เช่น ชื่อสกุล เบอร์โทรศัพท์ หรือถ้าจะให้ดีควรมีเลขบัตรประชาชนด้วย หูย ทำไมมันเยอะแบบนี้อะพี่ ใครจะไปจำได้ ไม่ได้ดิ เราต้องรอบคอบไว้ก่อน เก็บรายละเอียดให้มากที่สุด เวลาเกิดอะไรขึ้นจะได้ตามถูกตัว เออว่ะ จริงด้วย ข้อสอง สังเกตของที่จะส่ง บันทึกเสร็จปุ๊บ ต้องสังเกตต่อว่า สิ่งที่จดไปกับของที่จะส่งเนี่ย ตรงกันหรือเปล่า เช่น มีน้ำหนักผิดปกติ ไม่ตรงกับสิ่งของที่จะส่งไหม รับทราบครับ ดีมาก ถือว่าเรียนรู้ไวใช้ได้ ต่อด้วยข้อสี่ ข้อสาม อ่า แปลว่าตั้งใจฟังอยู่ ข้อ สาม สังเกตพฤติกรรมคนส่ง ลองสังเกตคนส่งดีๆ ทำไมสบตาหรือลุกลี้ลุกลน นั่นแหละ แสดงว่าไม่น่าไว้ใจ แต่ทำให้เนียนๆนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะน่าสงสัยแทน
แหมพี่ แบบนี้ใครๆก็จับได้
จะได้เห็นภาพชัดๆไง <laughs> ฮ่ามา ข้อ สี่ สังเกตสถานที่ส่งสินค้าว่าเป็นสถานที่แปลกๆหรือเปล่า เช่น ที่เปลี่ยว รถล้าง ข้างถนน มุมมืด ไม่มีผู้คน
น่ากลัวว่ะพี่ ไปกดข้อห้าเลยดีกว่า
และข้อสุดท้าย สังเกตเวลารับส่งของ ถ้ามีคนมาเรียกส่งของในเวลาที่ผิดปกติ แบบดึกมากๆ ชาวบ้านปกติเขาไม่น่าส่งของกัน ก็อย่าไปเลย ไม่น่าโอเคอะ
โคตรเท่เลยพี่ แต่เดี๋ยวนะ แล้วถ้าผมเจอพฤติกรรมที่น่าสงสัยแบบเนี้ย ต้องทำไงอ่ะ
ฮึ่มๆไม่ยาก ถ้าเจอก็โทรแจ้งได้ที่ หนึ่งสามแปดหก หรือ หนึ่งเก้าหนึ่ง หรือไปสอนอแจ้งตำรวจในพื้นที่ได้เลยครับ
ไปแล้วนะพี่ ร้อนวิชา
ดีแล้วไอ้น้อง ส่งของเพราะอยากรวย อย่าเผลอซวยไปส่งยา เชี่ยวชาญเรื่องส่งของ แต่ที่ไม่อยากให้ลองคือส่งยา Safe Zone and No New Face พื้นที่ปลอดภัย ไม่มีคนหน้าใหม่ เพราะคนรุ่นใหม่ไม่ใช้ยาเสพติด ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานปปส.กระทรวงยุติธรรม